วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเอง ก็เป็นวันพระแรมแปดค่ำ เดือนสาม ที่เราทั้งหลายต้องมา สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตน บันทึกบุญทุกวันเพื่อจะเป็นบาทฐานให้เรา มีการฝึกจิต ฝึกใจให้เกิดความตั้งมั่นในบุญทานการกุศลที่เราได้เสียสละ เวลามา สวดมนต์บูชานอบน้อมต่อพระพุทธเจ้า นอบน้อมต่อพระธรรมคำสั่งสอน นอบน้อมตาต่อพระอริยสงฆ์ ที่ท่าน เข้าถึงโสดาบันสกทาคาอนาคาอรหันต์นั่นเองบุรุษสี่คู่ แปดจำพวกนั่นเองฉะนั้นเราทั้งหลายยังเป็นผู้ที่ ยังเวียนว่ายตายเกิดยงยังเป็น สตรียังเป็นเด็กอยู่ยังไม่เป็นบุรุษที่มีกำลังสามารถละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสินตปมาสได้ เราก็ได้ทำได้สวดมนต์ได้บูชา คุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมมีการเคารพ หกอย่าง หนึ่ง เคารพพระพุทธเจ้า สอง เคารพพระธรรม สาม เคารพพระสงฆ์ สี่ เคารพในการต้อนรับปฏิสันถาน ห้า เคารพในการ ศึกษาเล่าเรียนนั่นเองถ้าเราไม่มีการศึกษาไม่มีการเล่าเรียนไม่มีการฟังธรรมไม่มีการเรียนรู้ปริยัติรู้คัมภีร์ ปฏิบัติดีเราก็ไม่เข้าถึงการปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์นั่นเองนี่แหละปฏิบัติดีฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ไม่เบื่อไม่หน่าย เรียนรู้แล้วเรียนรู้อีกปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีกฟังแล้วฟังอีก เพื่อจะเป็นบาทฐานให้เรามีการฝึกจิตให้เกิดความตั้งมั่นศรัทธาความเลื่อมใส ในพระรัตนตรัยนั่นเอง ศีลสิกขาจิตตสิกขาปัญญาสิกขาก็จะเกิดขึ้นนั่นเอง สิกขาสามนี้ที่เราท่านทั้งหลายต้องเรียนรู้ศึกษา ข้อที่หกคือความไม่ประมาทในชีวิต ในวันเวลาที่เราเหลือน้อยไปทุกวันทุกวัน ไม่รู้วันไหนเราจะเจ็บป่วยเป็นมะเร็งเป็นโรคต่างๆที่มันร้ายแรงนั่นเองนี่แหละโรคของเรามันก็อยู่ที่ร่างกายของเรา แต่เราไม่รู้นั่นเราถึงพยายามบากบั่นขวนขวาย มาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญฝึกจิตให้เข้มแข็ง จิตให้มีความอดทนอดกลั้นเป็นตบะธรรมเครื่องเผากิเลสนั่นเอง ถ้าเราไม่เผากิเลส กิเลสเมื่อจะเผาเราคืออะไร คือเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั่นเอง เป็นกามโทษ ถ้าเราเป็นกามคุณเราก็เกื้อหนุนไปสู่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพระนิพพานสมบัตินั่นเอง นี่แหละการเกื้อหนุนกันไปสู่ คุณงามความดีไปสู่บารมีที่เราด้านท่านทั้งหลายต้องเพียรสร้าง ประโยชน์ตนเราก็ทำ ประโยชน์ท่านรอบข้างที่เราอยู่รอบๆตัวเราเราก็ทำ ประโยชน์อย่างยิ่งเราก็ต้องปรารถนาไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ ไม่ว่าคนชราไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายพระสามเณร ต่างคนต่างแสวงหาความสุขสงบทางร่มเย็นทางจิตใจ เพื่อจะเป็นบาทฐานให้เรามีฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสานั่นเอง มีอิทธิบาทสี่ มีคุณเครื่องแห่งความสำเร็จนั่นเอง สำเร็จในการบำเพ็ญ สำเร็จในการสร้างทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี ความอดทนอดกลั้น สัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่น เจริญเมตตาและวางอุเบกขาต่อกายสังขารที่มันทรุดมันเสื่อมมันโทรมไปเรื่อยๆนั่นเอง เราไม่ต้อง รอให้เจ็บป่วย รอให้ ทรุดโทรมก่อนค่อยมาฟังธรรม ค่อยเข้าวัด เราต้องเข้าวัดตอนที่ยังหนุ่มยังน้อยยังเป็นเด็ก เป็นวัยกลางคนและวัยชราเราต้องทำก่อน บ้านช่องห้องหอของเราไม่หายไปไหน มันก็อยู่ปนปกติอยู่แล้ว อีกหน่อยอาจจะนอนอยู่ในบ้าน อยากมาจะตายมาไม่ได้ เพราะอะไร ร่างกายไม่อำนวย ร่างกายทรุดโทรมเป็นโรคนั้นโรคนี้ มีโรคเบียดเบียนทางกาย มันก็ไม่สามารถมาได้ นั่นเอง นี่แหละ ไม่ต้องห่วงแล้วว่าบ้านมันจะหายไปไหน มันไม่หายไปไหน มันก็อยู่ที่เดิมของมัน แต่เราอย่าไปยึด เป็นบ่วงข้อเท้าของเราที่เรายึดมากก็ทุกข์มาก บ่วงทรัพย์สินสมบัติที่เรามีเราก็พร้อมสลัดพร้อมปล่อยพร้อมวางเองนักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลาย ท่านสลัดบ่วงข้อเท้าแล้ว ท่านเลยไม่ พร้อมจะก้าวเดินไปสู่มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนั่นเอง บ่วงสามบ่วง บ่วงข้อมือ คือผัวคือเมียกันที่เราช่วยเหลือเกื้อกูลกันเหมือนมือซ้ายมือขวาถูกันก็สะอาดนั่นเอง นี่แหละบ่วงข้อมือ เราก็เกื้อหนุนกันไปตามเหตุตามปัจจัย บ่วงคอคือบ่วงลูกบ่วงหลาน ที่เรามีลูกมีหลานเราต้องอนุเคราะห์สงเคราะห์กันช่วยเหลือกันหนุนนำให้มาการสวดมนต์มาฟังธรรมมาเจริญสมาธิภาวนาเพื่อจะเป็นบาทฐานให้เรา เกิดอริยทรัพย์เจ็ดประการ หนึ่งศรัทธา สองศีล สามหิริ สี่โอตตัปปะ ห้าพหุสัจจะ หกจาคะ เจ็ดปัญญานั่นเอง อริยทรัพย์เจ็ดประการไม่หายไปไหน มันก็จะฝังอยู่ในจิตใจของเรานั่นเอง จิตใจเราก็มีอริยทรัพย์เจ็ดประการ มีพละห้าอินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา นี่แหละพละคือพลังแห่งการสร้างคุณงามความดี พลังแห่งการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีนั่นเอง ถ้าเราไม่มีการสร้างอย่างนี้แล้ว ความเหินห่างจากคุณงามความดี ความเหินห่างจากคุณธรรม คุณงามความดี มันก็ไม่มาสวดมนต์ ไม่ฟังธรรม ไม่น้อมมาสู่การประพฤติปฏิบัติ เพราะโลกเบียดเบียนบ้าง จิตใจฟุ้งซ่านมีภาระหน้าที่มากนั่นเอง มีข้ออ้างสารพัดร้อยแปดพันเก้า ต่างคนต่างก้าวไปสู่ความเหินห่างจากคุณธรรม คุณงามความดี เราสามารถสังเกตคนในโลกนี้ คนจะมาฟังธรรม ก็น้อยไปเรื่อยๆ ก็จะหมดไปหมดไปสิ้นไปเป็นยุคของความเสื่อมนั่นเอง เสื่อมจากคุณงามความดี ไม่สนใจวัดวาศาสนา ไม่สนใจในการประพฤติ ในการปฏิบัติ ในการเรียนรู้ปริยัติรู้คัมภีร์ปฏิบัติดีรู้เท่าทันกิเลส ปริเวทก็ย่อมไม่เกิดขึ้นนั่นเอง คือว่าความสงบระงับร่มเย็นทางจิตใจมีความสะอาด มีความสว่าง ความสงบ ถ้ามีครบ เขาเรียกมนุษย์สานั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเป็นมนุษย์ อย่าเป็นแค่คน ละคะละคนทั้งดีบ้าง ไม่ดีบ้าง เราต้องเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่มีจิตใจสูงส่ง จิตใจมีศีล มีสมาธิ มีปัญญา มีการพิจารณาภาวนาอยู่เป็นประจำ เราก็จะเป็นคนที่ขยับจากการเป็นมนุษย์ก็เป็นสวรรค์หกชั้น ชั้นจาตูม ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมมาน สปริมาสวัตตี สวรรค์หกชั้นก็จะเกิดขึ้น ถ้าเรายังไม่ถึงพระนิพพาน สวรรค์ก็เป็นที่รองรับของผู้มีหิริ ความละอาย โอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาปนั่นเอง นี่แหละคุณธรรมสมบัติของเทวดาที่ท่านมีหิริ มีโอตตัปปะแล้ว ท่านมีศีลห้า มีกรรมบทสิบแล้ว มีบุญกิริยาวัตถุสิบแล้ว ท่านเลยเป็นเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐินั่นเอง ไม่ใช่เทวดาเป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นเทวดาสัมมาทิฏฐิเพื่อจะเอาบุญต่อบุญ เอากุศลต่อกุศล เอาบารมี เพื่อจะสร้างบารมีไปเรื่อยๆ ไม่เบื่อไม่หน่ายนั่นเอง เทวดาก็อยู่ที่ตัวเราท่านทั้งหลาย เทวดาที่คุ้มครองคือมารดาบิดาก็เป็นเทวดาของเราที่ปกป้องดูแลเรานั่นเอง นี่แหละพ่อเกิดแม่เกิดในอดีตก็มี ปัจจุบันก็มีอนาคตก็ยังมีนั่นเอง นี่แหละเทวดาที่อยู่รอบตัวเรา มารดาก็เหมือนพรหมของบุตร ท่านมีความเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา มีพรหมวิหารสี่นั่นเอง นี่แหละ พ่อแม่ของเราก็เหมือนอรหันต์ของเราที่ท่านมีความเมตตาต่อเรา มีความรัก มีความผูกพันนั่นเอง เพราะคนเราในโลกนี้มีลูกสามจำพวก พวกที่หนึ่ง อภิชาตบุตร บุตรที่ดีกว่าพ่อแม่ เป็นคนมีศีลมีธรรมจนเข้าถึงโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์นั่นเอง นี่แหละลูกที่เป็นอภิชาตบุตร บุตรที่สูงกว่าพ่อแม่สามารถดึงให้พ่อแม่มีศีลมีธรรมมีกรรมฐานมีการประพฤติปฏิบัติที่ดีงามนั่นเอง ท่านก็จะได้ไปสู่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเพื่อจะไปพระนิพพานสมบัตินั่นเอง นี่แหละอภิชาตบุตร บุตรของพ่อแม่ที่ท่านได้ให้ร่างกายให้ธาตุดินมา ยี่สิบ ให้ธาตุน้ำมา สิบสอง ธาตุแม่ของเรานั่นเอง นี่แหละธาตุดินธาตุน้ำเป็นธาตุพ่อธาตุแม่ที่เรามีการหนุนนำให้กันได้เกิดมาอาศัยธาตุพ่อของเราธาตุแม่ของเรา นี่แหละ อภิชาตบุตรบุตรที่มีคุณธรรมเหนือกว่าพ่อแม่ เรียกว่าอภิชาตบุตร บุตรอย่างที่สอง อนุชาตบุตร คือบุตรที่เสมอกับพ่อแม่นั่นเอง ไม่เสียวงตระกูล วงตระกูลของเราเคยใส่บาตร เคยทำบุญ เคยสวดมนต์ เคยภาวนา เราก็ทำต่อเหมือนพ่อเหมือนแม่ ปู่ย่าตายายที่เราสอนสั่งนั่นเอง เขาเรียกว่าอนุชาตบุตร บุตรที่เสมอด้วยกันกับพ่อแม่ที่เราได้ทำตามอย่าง นับถือพระพุทธเจ้า นับถือพระธรรม นับถือพระสงฆ์ บูชาพระรัตนตรัยนั่นเอง นี่แหละเป็นผู้ที่ให้ทานไม่อิ่มไม่เบื่อ มีการรักษาศีล มีการเจริญสมาธิภาวนา ตามพ่อแม่ที่ท่านวงทรงวงตระกูลพาลูกพาหลานทำบัญใส่บาตรทำบุญพาเข้าวัดพาสวดมนต์ภาวนานั่นเอง เรียกอนุชาตบุตร บุตรที่เสมอกับพ่อแม่ บุตรอย่างที่สาม บุตรที่แย่ที่สุด อวชาตบุตร บุตรที่พาพ่อแม่ทุกข์ใจ ทำให้พ่อแม่ต้องไปคุกไปตาราง ทำให้พ่อแม่ต้องเสียใจ ในที่สุดก็ฆ่าพ่อแม่ก็มีนั่นเอง นี่แหละ อวชาตบุตร บุตรที่เลวกว่าพ่อแม่ เลวกว่าบุคคลอันเป็นที่รัก เลยตกนรกหมกไหม้ ทำให้พ่อแม่ต้องไปเยี่ยมที่คุกที่ตาราง ในสุดแม่ไปเยี่ยมแล้วก็โดนรถชนตายพ่อลูกนั่นเอง นี่แหละ อวชาตบุตร บุตรจำสามจำพวกในโลกนี้จะมีอยู่ ฉะนั้นเราจะเป็นบุตรจำพวกไหนเราต้องถามตัวเอง หาตัวเองให้พบนั่นเอง คบตนเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเป็นบุตรแบบไหน เราจะเป็นอภิชาตบุตรหรือเปล่า หรือว่าอนุชาตบุตร แล้วอวชาตบุตรนั่นเอง บุตรสามจำพวกเนี่ยบุตรที่หนึ่งเราควรเป็น บุตรที่สองเราก็ควรอนุเคราะห์สงเคราะห์มารดาบิดาของเรานั่นเอง แล้วอวชาตบุตรเราอย่าเป็นบุตรที่เลวทรามสามารถทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจในที่สุดก็ฆ่าแม่ในที่สุดตกนรกอเวจี ตกนรกหมกไหมนั่นเอง เนี่ยพุทธเจ้าท่านถึงห้ามไม่ฆ่าให้ฆ่ามารดาบิดานั่นเอง อัน อัน อนิยกรรมห้าอย่างที่เราไม่ควรทำหนึ่ง ทำพุทธเจ้าให้ห่อเลือด สอง ฆ่าพระอรหันต์ สาม ทำสงฆ์ให้แตกกัน สี่ ฆ่ามารดาฆ่าแม่ ห้า ฆ่าบิดานั่นเอง นี่แหละห้าอย่าง อนันตริกรรมห้าอย่าง บุตรไม่ควรทำหรือไม่ควรทุกวันนี้เหลือแต่สี่อย่าง คือว่าพุทธเจ้าไม่มีแล้ว มีแต่ฆ่าพระอรหันต์ ทำสงฆ์ให้แตกกัน ฆ่ามารดาบิดาเท่านั้นนั่นเอง เพราะพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้ว เหลือแต่สี่อย่าง คือทำสงฆ์ให้แตกกัน แล้วฆ่าพระอรหันต์ ฆ่ามารดา ฆ่าแม่ ฆ่าบิดานั่นเอง นี่แหละ สิ่งที่เราทั้งหลายต้องเรียนรู้ไว้ ถ้าเราไม่เรียนรู้เราก็จะเกิดมาเบียดเบียนซึ่งกันและกัน แย่งกันกิน แย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจกันครอบครองนั่นเอง เราจะเป็นบุตรแบบไหน เราต้องหาตัวเองให้พบนั่นเอง ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายต้องเพียรละอุปเกศสิบหก อภิสมาโลโภ โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น โทโซความประทุษร้าย โกโทความโกรธเคือง อุปนาโห ความผูกเวรหมายมั่นกัน มาโคความลบหลู่ดูถูก ปาราโซความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่น อิสาความริษยา มัจฉริยังความตนี เหนียวแน่นกีดกันทั้งข้าวของและวิชาความรู้ มายาความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากล ซาเธอยังความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ ธัมโพความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบ ซารัมโพความไม่ยอมตามมีเหตุผลอ้างต่างๆเมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบ ซารัมโพความไม่ยอมตามมีเหตุผลอ้างต่างๆเมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบ มาโนความเย่อหยิ่งถือตัวถือตน อติมาโนความดูถูกล่วงเกินผู้อื่น มาโทความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจ ปมาโดความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังนั่นเอง อุปกิเลสสิบหกนี้ใครมีมาก คุณธรรมคุณงามความดีก็มีน้อย แต่ผู้ใด ชำระอุปกิเลสมีน้อยคุณธรรมคุณงามความดีบารมีก็มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเราก็จะเป็นผู้ที่ละอนุสัยเจ็ดอย่างนั่นเองอนุสัยเป็นเครื่องหมักดองในสันดานที่ทำให้เราหาที่จบที่สิ้นไม่ได้นั่นเองกามานุสัยอนุสัยที่ทำให้เรา เกิดมาในกามภพรูปภพอรูปภพนั่นเองกามานุสัยสอง ปฏิฆานุสัยความปฏิฆะความขัดเคืองตนเองขัดเคืองผู้อื่นไม่สบายใจตนเองไม่สบายใจผู้อื่นนั่นเองความปฏิฆะเราก็เพียรละข้อที่สามความลังเลสงสัย ว่าพุทธเจ้ามีไหมพระธรรมมีไหมพระสงฆ์มีไหม พระผู้ที่หลุดพ้นได้จริงมีหรือเปล่าเราก็สงสัยนั่นเองเนี่ยเราต้องละความสงสัยให้ได้ สี่คือทิฏฐานุสัยมิจฉาทิฏฐินั่นเองเราก็เพียรละมิจฉาทิฏฐิเจริญสัมมาทิฏฐิให้ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรมนั่นเองนี่แหละทิฏฐานุสัยเราก็เพียรละห้าคือมานานุสัย มานะถือว่าตัวสูงกว่าเขาถือว่าเสมอเขาต่ำกว่าเขานั่นเองเราก็เพียรละให้เบาบางให้ว่างเบามานะหมดไปมันก็เบาบางนั่นเอง เราก็จะละข้อที่หกคือภาวานุสัยปรารถนาเป็นเทวดาบ้างปรารถนาเป็นพรหมบ้างเป็นพระเจ้าจักรพรรดิบ้าง นี่แหละความติดในภาวะติดในกามภพรูปภพอรูปภพก็ยังติดในกามโลกอยู่รูปโลกอรูปโลกอยู่นั่นเองฉะนั้นเราต้องละภาวานุสัย ข้อสุดท้ายคืออวิชชานุสัยคืออวิชชาความไม่รู้เราต้องจะเรียนรู้ซึ่งวิชาของพระพุทธเจ้าคือโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ มรรคมีองค์แปด โพชฌงค์เจ็ดพละห้าอินทรีย์ห้าสติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่ แล้วเห็นอริยสัจสี่อย่างแจ่มแจ้งเราเห็นทุกข์ เราก็ต้องกำหนดรู้นั่นเองสิ่งที่ก่อทุกข์เราก็เพียรละ เราก็เพียรสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายไม่จิตใจไม่ส่งไปในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเพื่อเพื่อเพิ่มเพิ่มกิเลสนั่นเองเราจะมีการสำรวมระวังหรือว่าไถ่ถอนให้หมดสิ้นไป จิตส่งออกเป็นสมุทัยผลของจิตส่งออกเป็นทุกข์นั่นเองนี่แหละทางโลกล้วนๆฉะนั้นเราจะไม่ส่งออกไปในการยึดมั่นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ภายนอกเราไม่ติดตนเองตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเราก็จะเป็นผู้ที่สำรวมระวัง ในตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ให้เพิ่มราคะโทสะโมหะ ไม่ให้เพิ่มความรักแบบยึดมั่นถือมั่นความโลภความโกรธความหลงนั่นเอง เราก็จะเพียรละสมุทัยแล้วเจริญมรรคมีองค์แปด คือจิตเห็นจิตนั่นเอง ถ้าเราฝึกจิตเห็นจิตแล้ว เราก็ฝึกจิตอันยิ่งนั่นเอง ฉะนั้นจิตอันยิ่งนั้นเราต้องทำการชำระจิตของตนให้ขาวรอบนั่นเอง ศาสนาพุทธเป็นศาสนาการชำระจิตของตนให้ขาวรอบจากบาปจากกรรมจากฝ่ายดีฝ่ายขาว ไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นอนัตตานั่นเอง ไม่ติดในสุข ไม่ติดในทุกข์ ไม่ติดในอนิจจัง ไม่ติดในทุกขัง ท่านเป็นผู้เห็นอนัตตาอย่างแจ่มชัดแจ่มแจ้งท่านเลยเป็นผู้หลุดรอด หลุดพ้นจากบ่วงกรรมได้นั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงให้เราเจริญมรรค มีองค์แปด จิตเห็นจิตคือการเจริญมรรค จิตพิจารณาทำลายกิเลสในจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธคือความดับทุกโศกโรคภัยไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด มากกว่าเดิม เริ่มหมดไปสิ้นไปภพชาติก็น้อยไปน้อยไปสร้างเหตุสร้างปัจจัยที่ดีเราก็เกิดเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติเพื่อจะไปพระนิพพานสมบัตินั่นเอง ฉะนั้นเราต้องทำอยู่เป็นประจำเรียนรู้ปริยัติอยู่เป็นประจำ ถ้าเราไม่เรียนรู้ปริยัติแล้วปฏิบัติดีก็ไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าเราเรียนรู้ปริยัติอย่างเดียวไม่น้อมมาสู่ภาคประพฤติบัติ รู้มากก็ยากนาน รู้น้อยก็พลอยรำคาญ ไม่รู้ไม่ชี้เป็นหนี้หลายภพหลายชาตินั่นเอง เราต้องทำตาม คนโบราณปู่ย่าตายายพ่อแม่ของเราสอนว่าทางเตียนเตียนเวียนไปนรก ทางดกลกทางบักบันคนควายนี้พาขึ้นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเพื่อจะไปพระนิพพานสมบัตินั่นเอง สามสมบัติไซนี้เราต้องปรารถนา ถ้าเราไม่มีสามสมบัติไซแล้วเราก็จะเปลี่ยนว่ายในราคะโทสะโมหะ ความรักความโลภความโกรธความหลง เป็นนักเลงเจ้าชู้นักเลงสุรานักเลงการพนันคบคนชั่วเป็นมิตร ปาปมิตรก็จะครอบงำจิตใจของเรา เราก็จะไม่คบบัณฑิตนักปราชญ์นั่นเอง เราจะเกิดมาในประเทศอันไม่สมควร เราไม่บูชาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วเราก็ไม่เคารพหกนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องบูชาด้วยชีวิต เวลาเรากราบพระทุกครั้ง บูชาด้วยชีวิต ชีวิตนี้ของข้าพเจ้าน้อมถวายต่อพระพุทธเจ้า ชีวิตนี้ของข้าพเจ้าน้อมถวายต่อพระธรรม ชีวิตนี้ของข้าพเจ้าน้อมถวายต่อพระอริยสงฆ์ ที่เป็นโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์เป็นบุรุษสี่คู่แปดจำพวกนั่นเอง นี่แหละความนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วนอบน้อมต่อความไม่ประมาท นอบน้อมต่อการต้อนรับปฏิสันถาน ความ เรียนรู้ศึกษาเล่าเรียนนั่นเอง มีการเคารพหกแล้ว เราก็มีการสำรวมกายวาจาใจของเรา เพื่อจะเป็นบาทฐานให้เรามีสติมีสมาธิ มีปัญญามีวิชาของพระพุทธเจ้า พอเรามีวิชาแล้ว อวิชชามันก็จะเบาบางว่างเบานั่นเอง อวิชชาดับก็ไม่มีสังขาร สังขารดับก็ไม่มีวิญญาณ วิญญาณดับก็ไม่มีนามไม่มีรูป นามรูปก็ไม่มีสลายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ สลายตนะก็ไม่มีผัสสะ ผัสสะก็ไม่มีเวทนา เวทนาก็ไม่มีตัณหา ตัณหาก็ไม่มีอุปทาน อุปทานก็ไม่มีภพชาติชรามรณะโสกปริเทวะ ไม่มีการเศร้าโศกเสียใจ เพราะท่านดับตัณหาดับอุปทานแล้ว ดับกิเลสอุปกิเลสสิบหกหมดสิ้นแล้ว ดับตัณหานางตัณหานางราคานางอารดีเลยไม่มียินดีในตัณหาสาม แล้วดับอวิชชา คือว่าความไม่รู้นั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเป็นผู้เรียนรู้ เป็นผู้ที่ศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เพื่อจิตใจเราจะได้มั่นคงต่อธรรมคำสั่งสอน แล้วเราจะมีความสุขเบื้องต้นในท่ามกลางที่สุดนั่นเอง ในวันนี้เราทั้งหลายต่างมาฟังธรรม ต่างมาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตน ให้เราระลึกถึงมารดาแม่ของเรา บิดาพ่อของเรา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติทางสายเลือดญาติธรรมทั้งหลายที่เราระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ได้เห็นก็ดี ไม่ได้เห็นก็ดี ใกล้ก็ดี ไกลก็ดี รอบๆข้างของเราเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวล หากท่านเหล่านั้นอยู่ในภพภูมิคติใด ขอให้รับรู้อย่างทราบรับอนุโมทนาบุญทานการกุศลที่เราทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาในอดีตชาติ หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์มีความยากความลำบากความเดือดร้อนอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากความเดือดร้อนนั้นๆ ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปตลอดกาลและนาน บุญทานการกุศลที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดี สร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นจงเป็นภาวะ จงเป็นเดชะ จงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุวรรณะ สุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ